แล้วอย่างที่เราเคยเรียนท่านผู้ชมว่าปปงเนี่ยติดตามประสานข้อมูล เครือข่ายที่ชัดเจนแล้วที่ถูกสหรัฐดำเนินการ คือเครือข่ายของเฉินจื้อ
ค่ะ
เครือข่ายปริ้นท่านผู้ชมคงจำได้ที่กระทรวงการคลังสหรัฐได้มีการยึดอายัดทรัพย์สินคริปโตเกือบห้าแสนล้าน แล้วนี่คือ วงจร เป็นแผนภาพที่นำเสนอโดยหน่วยงานตรวจสอบควบคุมเส้นทางการเงินของกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาครับ ไอ้แบบนี้ชัดเจน แล้วอันเนี้ยที่เราเรียนท่านผู้ชมว่าต้องตามไปที่ปปงให้อัปเดตความคืบหน้าว่าตั้งแต่สิบห้าตุลา เผยว่าประสานไปทางหน่วยงานในต่างประเทศแล้ว คืบหน้าไปถึงไหน ล่าสุดวันนี้ รองเลขาธิการปปงฮะ ได้เปิดเผย ความคืบหน้าเพิ่มเติม โดยปปงเนี่ยร่วมกับกลุ่มต่อต้านการฟอกเงินเอเชียแปซิฟิก วันนี้จัดงานกัน นะก็มีการ ผลักดันประเด็นวาระเร่งด่วนของโลกนะศูนย์กลางอาชญากรรมหลอกลวงเทคโนโลยีและค้ามนุษย์กระแสเงินที่ผิดกฎหมายนะ วันนี้คุณกมลสิทธิ์วงบุตรน้อยรองเลขาธิการปปงได้รับมอบหมายจากเลขาธิการปปงนายเทพสุบวรโชติดารา วันนี้ให้สัมภาษณ์ครับ การประชุมครั้งนี้มีตัวแทนที่เป็นสมาชิก เอ พี จี นะกว่า สี่สิบ ประเทศเข้าร่วมประชุม แล้วนอกจากนี้ยังได้เปิดเผยความคืบหน้า กรณีเครือข่ายเฉินจื้อ
ค่ะ
เครือข่ายเฉินจื้อที่สหรัฐทั้งดำเนินคดีอาญาทั้งดำเนินการทางแพ่งยึดอายัดทรัพย์เนี่ยแล้วที่เราบอกว่าอันนี้ชัดเจนต้องจัดการ
อือฮึ
มันคนละอันกับ ชื่อที่อยู่ใน list ที่สส สหรัฐอเมริกาสามคนเสนอเป็นร่างกฎหมายแล้วก็มี list แนบท้ายกฎหมาย อันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมาย มันยังไม่มีหลักฐานเพียงพอเข้าใจได้ที่มีชื่อของเบนจามินมีชื่อของใครต่อใครอ่ะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยเฉินจื้อนี่ของแท้ต้องจัดการให้เด็ดขาดหลายประเทศเขายึดอายัดกันแล้ว สิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงประเทศต่างๆแล้วไทยแล้วล่ะนะปปงล่าสุดวันนี้เปิดเผยฮะ ยืนยันว่าขณะนี้ปปงก็ได้มีการประสานข้อมูล นะแล้วก็ติดตามเรื่องนี้ แล้วการสืบสวนสอบสวนทรัพย์สินดำเนินการเต็มที่ทุกเครือข่าย ถามว่าตอนนี้หลายประเทศเดินหน้ายึดอายัดทรัพย์สินเครือข่ายของเฉินจื้อสหรัฐสิงคโปร์เกาหลีส่วนของไทยล่ะ ไทยเรานับหนึ่งกระบวนการสืบทรัพย์สินของนายเฉินจื้อ
อืม
แล้วทำงานอยู่ แต่ไม่ได้ขยายความไม่ได้ป่าวประกาศ
ค่ะ
ยืนยันว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการ เราทำอย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ต้องกังวลเราใช้กฎหมายของเราดำเนินการอยู่แล้วและเราไม่ใช่เพิ่งเริ่มเราเริ่มคืบหน้าไปพอสมควรแต่มันไม่สามารถออกมาประกาศว่าเดี๋ยวกำลังจะตรวจค้นคนนี้คนนั้นมันพูดไม่ได้เรื่องการทำงานสืบสวนพวกนี้
อะฮะ
ยืนยันว่าเริ่มไปแล้ว
อ๋อ สืบทรัพย์แล้ว
นี่ปปงยืนยันแล้วนอกจากนี้
ค่ะ
นักข่าวยังสอบถามเพิ่มเติม แหล่งฟอกเงินแหล่งอาชญากรรมองค์กร อาชญากรรมข้ามชาติบางส่วนมาพันในประเทศไทย
อืม
รองเลขาธิการปปงบอกว่า กรณีนี้เราไม่ใช่ศูนย์กลางการกระทำความผิด แต่เราเป็นศูนย์กลางแหล่งเศรษฐกิจมันมีความสะดวกมีโครงสร้างพื้นฐาน การเคลื่อนย้ายเงินทุนของอาชญากรรมเนี่ยมันมีศูนย์ที่อื่น แต่มันมีบางส่วนที่มาพาดพิงเข้ามาในประเทศไทยเรา เจ้าหน้าที่ก็ไม่ละเว้น อย่างเช่นเมื่อวานนี้เก้าพฤศจิกายนตำรวจไซเบอร์ ร่วมกับปปงเปิดปฏิบัติการตรวจค้นอายัดทรัพย์สินเครือข่ายของนายพัฒน์สุภาภาหรือลียงพัฒน์
ค่ะ
สวของกัมพูชาคนสนิทของฮุนเซนด้วยซ้ำ อันนี้ยืนยันว่าเจ้าที่ไม่ละเว้น เห็นเลยว่าตรวจค้นติดตามทรัพย์สินบังคับใช้กฎหมายยึดอายัดทรัพย์สิน แล้วดำเนินคดีอย่างเต็มที่ ส่วนเครือข่ายของเฉินจื้อยังพูดไม่ได้ว่าจะอายัดเมื่อไหร่ แต่ยืนยันกำลังทำงานรวบรวมข้อมูลอยู่ อันนี้คือปปงเปิดเผยฮะ คือกรณีลียงพัฒน์ ออกหมายจับลียงพัฒน์สวกัมพูชาเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ ยึดทรัพย์สินแล้วกว่าสี่ร้อยล้านบาท นี่ตำรวจไซเบอร์กับปปงเมื่อวานนี้ฮะนำกำลังปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายพื้นที่กทมและตราดสามสิบหกจุด เพื่ออายัดทรัพย์สินเครือข่ายของนายพัฒน์สุภาภาหรือลียงพัฒน์ นะ เจ้าของบริษัท แอล วาย พี Group เครือข่ายของเขาเนี่ยหลักๆอยู่ที่เกาะกง
ค่ะ
นะนี่เป็นปฏิบัติการที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อพบความเชื่อมโยงชัดเจนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ คือมีลักษณะแบ่งงานกันทำเกี่ยวข้องกับฟอกเงิน จึงดำเนินการขอศาลออกหมายจับ แล้วเครือข่ายเนี้ยก็มีอยู่ห้ารายนายพัฒน์สุภาภาหมายจับศาลอาญา ลงวันที่หกพฤศจิกายนนายโชคชัยสุภาภา คนใกล้ชิดหมายจับศาลอาญา ชาวจีนอีกสามคนนะก็ความผิดฐานสมคบกันนะฟอกเงิน นี่คือรายละเอียดของการบังคับใช้กฎหมายตามนโยบายที่รัฐบาลประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ปูพรมตรวจค้นสามสิบหกจุด ยึดทรัพย์มูลค่ากว่าสี่ร้อยล้านบาทครับ ในกรุงเทพบางส่วน อาคารห้องชุดย่านสุขุมวิทนะ แล้วก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้วก็มีเงินสดในบัญชีรวมทั้งสิ้นเนี่ยกว่าสี่ร้อยล้านบาท
อืม
นะอันนี้คือถ้าหลักฐานชัดเจนถึงก็ถึง
ค่ะ
ที่วันนี้นายกประกาศว่าไม่ต้องสนว่าชื่อใครขอดูตามพยานหลักฐานมันไปถึงไหนจัดการให้หมดแล้วไม่มีเคลียร์ คือลียงพัฒน์เนี่ย ไม่น่าแปลกใจเพราะอะไร ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอครับคือปรากฏ อยู่ในรายงาน ของหน่วยงานระหว่างประเทศอยู่แล้วชื่อนี้นี่ครับ ที่มีการออกรายงานการค้ามนุษย์อาชญากรรมออนไลน์นะโดย United Nations Office on Drugs and Crime
อืม
นะ ยู เอ็น ซี ยู เอ็น โอ ดี ซี
ค่ะ
นะที่เราเคยนำเสนอไปแล้วสื่อต่างประเทศก็รายงานฮะ
ค่ะ
นะเครือข่ายแล้วคนเหล่านี้ใกล้ชิดกับฮุนเซนแต่ฮุนเซนเนี่ยหลักฐานยังไม่ถึงที่จะไปดำเนินคดีอาญาเขา
อือฮึ
แต่ว่าเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ใช่ไหมแต่เรื่องเส้นเงินเรื่องหลักฐานเนี่ยไปเกี่ยวกับฮุยวันด้วย
ค่ะ
ฮุยวันเนี่ยที่สหรัฐตัดออกจากวงจรการเงินเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนลียงพัดคือคนซ้ายล่างเห็นไหมเครือข่ายเขาก็เกาะกง
อา ร่างซ้าย
นะเป็นหลัก
L แอล วาย พี Group
แล้วก็เครือข่าย นะ ที่ เกี่ยวข้องเนี่ย ลียงพัดอยู่ด้านซ้ายเห็นไหม
ค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ย เนี่ยเฉินจื้อ ก็อยู่ในผังนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อืม
เฉินจื้อคือด้านขวา
ที่ถูกอายัดทรัพย์สินนะคะ
ข้างบน นะเขาก็จะมีทั้งอสังหา นะแล้วก็มีทั้งธุรกิจอื่นๆน่ะ เนี่ยครับ เนี่ยลียงพัดเนี่ยอันนี้เครือข่ายลียงพัดนะซึ่งท็อปนิวเราก็เคยนำเสนอเรื่องนี้ในรู้ทันคดีโกง
ค่ะ
นะว่าอันเนี้ยชัดเจนนะ แล้วพอเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่รวบรวมข้อมูลหลักฐานอย่างเป็นทางการก็นำมาสู่การออกหมายจับนำมาสู่การยึดอายัดทรัพย์ และตรวจค้นหลายจุดขยายผลในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรื่องการตรวจสอบมันต้องเดินด้วยข้อมูล
อืม
ไม่ใช่การปั่นเพื่อดิสเครดิตใครเหมือนที่นักการเมืองพรรคการเมืองบางส่วนหยิบมาทำในขณะนี้
ต้องมีหลักฐาน
อันนี้เนี่ยมันชัดเจนว่ามีหลักฐาน
ค่ะ
นะแล้ว ในต่างประเทศเขาก็มีข้อมูล
ค่ะ
อันนี้มันต่างจากกรณี ที่เอามาปั่นเป็นประเด็นเอาถ่ายรูปคู่กับธรรมนัสถ่ายรูปคู่กับทักษิณทำไมไม่จัดการนั่นแสดงว่าเป็นพวกเดียวกัน แล้วถามว่ามีหลักฐานไหมไม่มี สหรัฐมีการขึ้นบัญชีอันนั้นเป็นบัญชีที่นักการเมือง นำเสนอรายชื่อ เพื่อว่าออกกฎหมายแล้วออกกฎหมายแล้วมีหน่วยงานเฉพาะกิจขึ้นมาให้หน่วยงานเฉพาะกิจนั้นไปไล่ตรวจสอบลิสต์นี้
ค่ะ
ถ้ามันมีหลักฐานเพียงพอเขายึดแล้วเหมือนเฉินจื้อ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราย้ำมาตลอด
ค่ะ
การตรวจสอบมันต้องเดินด้วยหลักฐาน
ค่ะ
ไม่ใช่วาทกรรมปั่นตีหัวเข้าบ้าน เหมือนที่เอาไปปั่นใน สภาเอาไปปั่นในโซเชียล อ้างว่ายอมรับว่าปั่นด้วย นะสร้างภาพว่าตัวเองตรวจสอบแต่ถามหาหลักฐานอะไรไม่มี นี่คือพฤติกรรมของนักการเมืองบางกลุ่มนะทีนี้การทำงานจริงการตรวจสอบจริงเนี่ย มันต้องใช้เวลาและมันต้องใช้หลักฐาน เพราะว่าถ้าไปพันกับเขาแล้วไปเล่นงานเขาไม่มีหลักฐานสุดท้ายไปถึงศาลหลุด
อืม
หรือไม่ก็โดนฟ้องกลับนะ
ค่ะ ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์